ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้กับสามนอยมัดรวมเนาะค่ะ มื้อนี้วันที่ 22 แล้วเนาะค่ะ 22 พฤศจิกายน 2567 กับการตามหาตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ กะสู่กันต่อเนาะค่ะพี่น้องเมื่อวานสามนอยมัดรวมของเฮารอบ VIP แตก 3 โตโตดเนาะค่ะ มีหลายรอบหลายมืออยู่ที่จะเป็นจั่งซั้นเนาะค่ะที่ผ่านมาก็ได้ ค่ะ สู่กันต่อพี่น้องแนวทางเขาก็ใช่ว่าเฮาจะ ถูกดอกเนาะค่ะ บางมือก็เข้ามือเฮาตามบ่เข้าก็มี มือเฮาเบิ่งซื่อๆก็คือจั่งเข้าไวๆอยู่ เวลาเฮาไปเจาะบ้าง จ้อยบ่เข้าเลยเนาะค่ะแม้แต่เด่นก็บ่ติดก็มีพี่น้องนะคะเพราะฉะนั้นเฮาก็เบิ่งเอาเป็นแนวทางคือกันเนาะค่ะ สำหรับแนวทางความฝันเมื่อคืนนี้แอดฝันว่า ได้ ขับมอเตอร์ไซค์ไปกับหลานเนาะหลานพ่อชายสองคนนั่งซ้อนอยู่ข้างหลัง ถ้าเฮาตีใส่ผู้เล่นน้อยมื้อนี้ มันจะเป็น 42บ่พี่น้อง42แอดตีเจ้าของเป็น4หรือสิเป็น30 32ไปจั่งซั้นเนาะ แต่ขี่แน่ๆขี่ไปนำกันมี3คนนั่นล่ะ ตียากถ้าลักษณะจั่งซี้แต่มอไซค์มันบ่แม่นคันแดงเด้อค่ะ พี่น้องผู้ที่เคยตามถ้าแอดฝันว่าขี่มอไซค์จะพากันตีใส่162ทะเบียนรถแอดคนรถแอดคันนั้นเนาะค่ะมอเตอร์ไซค์คันแดงที่มันออกดูๆเนาะ ถ้าแอดว่าฝันจั่งซี้พี่น้องจะจับคันนั้นรถผู้ติดตามดีๆเนาะค่ะ เป็นรถคันใหม่จักว่าแม่นรถผู้ใดบ่เคยได้ขี่แต่เป็นรถทรงผู้ชาย คือจั่งขับ คันเร่งค่อยๆคือจั่งไปแรงๆนี่พี่น้องเนาะค่ะ เราก็เลยว่าสิไปไสขอเวลานอก2นาทีพี่น้องเนาะค่ะเอาหยังมาเว้าเพราะว่าแอดต้องเว้าเอาเวลา8นาทีกติกาของทาง YouTube เพิ่นเนาะช่องใดก็คือกันเนาะค่ะ ก็เลยเปิดเบิ่งว่ามีสิไปไสนี่ล่ะจักอย่างแอดจำบ่ได้เนาะเปิดเบิ่งกันน่ะ สิไปไกลอยู่ ในกระเป๋ามีเงินบ่ แอดก็เลยเปิดเบิ่งกระเป๋าเจ้าของ มีแต่เงินแบงค์500พี่น้อง หลายเติบอยู่ในกระเป๋าเนาะฝันว่าความฝันเนาะค่ะความฝัน ก็เลยพาหลานขี่มอเตอร์ไซค์ไปนั่นล่ะค่ะ เป็นแนวทางของความฝันถ้าทะเบียน162คันนี้ถ้าฝันเกี่ยวคันนี้มื้อนี้มีให้เห็นแท้ๆแต่บ่รู้รถผู้ใดเนาะค่ะ รถใหม่ๆอยู่พี่น้อง ค่ะเอาเข้าสู่แนวทางเลย2นาทีพอดีเนาะค่ะ2นาทีกว่า เบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ ขออนุญาตเอาออก มื้อนี้เฮาก็มีลาวพัฒนานำเนาะค่ะ หลังจากลงสามนอยแล้วก่อนเนาะ แอดจะทยอยเอาลาวพัฒนาลงให้พี่ให้น้องเนาะค่ะ มีทั้งสูตรเดินแล้วก็สูตรหลุดเนาะค่ะ ไปเบิ่งแนวทางมื้อวาน แนวทางมื้อวานนี่ของแอดมื้อวานวางเลขติดบนล่างไว้ที่ 517 นอยแรกกะ 862 88 เนาะค่ะ 862 88 บ่มีเลย นอยสอง 457 23 มานำกันเลย 5 กับ 7 เนาะค่ะ สามรอบเด้อค่ะ หนึ่งบ่เกิด ไป VIP 40343 เนาะค่ะ ของแอดวาง 9 กับ 8 8 มาตั้งแต่นอยแรกสองครั้งก็คือเลขเบิ้ลเนาะค่ะ ไปเบิ่งของน้องต้า น้องต้ามื้อวานนี่เนาะค่ะ ผลออกที่ 862 88 457 23 403 43 เนาะค่ะ นะคะ ขออนุญาตเอาใบนี้ออกเนาะค่ะ ค่ะ ของน้องต้ามื้อวานนี้เนาะค่ะ วางเด่นที่ 3 กับ 4 เนาะ นอยแรก 862 88 บ่มี นอยสอง 457 23 3 มาเนาะค่ะ บ่มี 23 นะคะ นอยสาม 403 43 เนาะค่ะ 403 43 43 ตัวนี้ตัวตัดเนาะค่ะ แล้วก็ 03 ตัวนี้นะคะ แล้วก็แตกสามตัวที่ 403 403 นะคะ ของน้องต้าวาง 304 คือตัวตัด 3443 แล้วก็ 403 คือเข้าบนเข้าล่าง แล้วก็สามตัวแตกเนาะค่ะ ที่รอบ VIP แต่มันไปลึกจักหน่อยหนึ่ง ถ้าจะอยู่ระหว่างนอยแรกกับนอยปกตินี่พี่น้องจะถูกกันหลายอยู่เนาะค่ะ เห็น FC ทักมาว่าจังซั่นเนาะค่ะ ถ้าอยู่ประมาณนอยแรก นอยหนึ่ง นอยสองนี่ก็จะถูกอยู่ว่าซั่น ตัวตัดก็คือตัดในนี่ 3443 แล้วก็ 3003 แล้วก็สามตัว 403 บนล่างแตกสามตัวก็คือรอบ VIP คือของน้องต้าพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ไปตามกันต่อกับแนวทางของน้องต้า ก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ มีเข้ามีหลุด สูตรใดๆก็เข้าได้หลุดได้เนาะ ให้พี่น้องเอาไปเป็นแนวทางจริงๆเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ เอาไปเบิ่งของมื้อนี้เลยเนาะค่ะ วันนี้วันที่ 22 แล้ว มื้อนี้มีลาวพัฒนาเด้อค่ะ จั่งว่ากันต่อเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้เลขติดบนล่าง แอดวางไว้ที่ 517 เนาะ 517 ติดได้สามรอบสามนอยเด้อค่ะ แต่เอฟซีบอกว่านอยเฉพาะกิจนะติดทุกมื้อว่าซั่น แอดก็บ่ได้ไปติดตามนอยเฉพาะกิจ บางท่านเพิ่นก็จะบอกว่าเซียนต่างๆ เพิ่นจะว่าสี่รอบสี่นอย มันกว้างไปเนาะค่ะ เฮาก็เอาสามรอบที่สเต็ปที่เฮาเคยเบิ่งนี่ล่ะเนาะค่ะ สามรอบนี่ล่ะ พี่น้องก็เบิ่งเอาว่าส่วนใหญ่มันจะเข้ารอบใดกะไปตัดตอนตรงนั้นเอาเนาะค่ะ ซึ่งแอดก็เอาผลของนอยพิเศษปกติและ VIP เอามาผสมกันเฮ็ดสูตร คือเอามาทั้งสามนอยเนาะค่ะ สูตรมันก็เลยออกมาว่าสามนอยมัดรวมเนาะค่ะ เพราะว่าแอดมีรหัสดึงมาอยู่ค่ะพี่น้อง เอารหัสของแต่ละนอยเอามาบวกร่วมกันเนาะค่ะ มาบวกร่วมกัน มันก็เลยจะออกมาประมาณว่าสามรอบสามนอยเนาะค่ะ มื้อนี้แอดวาง 517 ไว้สามรอบเด้อค่ะ แล้วก็วิ่งรูด 0 กับ 1 02 08 12 18 สามตัวหางเดียวคือ 104 เนาะ ตัดเล่น 14 นำ ของน้องต้าวาง 2 กับ 8 25 27 24 85 87 84 สามตัวหางเดียวคือ 823 ตัดเล่นได้ที่ 83 82 นำเด้อ เพราะว่าเฮาวางไว้หางเดียวบ่หลาย หลายท่านเพิ่นก็จะวางไว้สามสี่หางน่ะเนาะค่ะ สามสี่หาง แต่เฮาวางหางเดียว เข้าคือเข้า หลุดคือหลุดพี่น้องค่ะ เอาพี่น้องแคปเอาเด้อกับแนวทางมื้อนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะจับให้แคปเอา แคปเอาเด้อค่ะ สามรอบวันนี้ สามรอบสามนอย ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้ว กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีพี่น้องที่เข้ามารับชม มากดไลค์กดแชร์ เปิดการมองเห็นซอยแอดเด้อค่ะ ก็ขอให้โชคหมาน เฮงๆ ปังๆ กับทุกแนวทางที่วางลงไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้สาก่อน พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ